สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงเนาะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสสิมาผัดข้าวผัดทรงเครื่องเนาะพี่น้อง เครื่องเราก็สิมีฟักทองเนาะพี่น้อง มีผักต่างต่างที่เรามีในครัวนี่ล่ะ อยากกินแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิเอาฟักทองมาหั่นเต๋าน้อยน้อยเนาะพี่น้อง นี่ก็เติมลงไปเนาะพี่น้อง ผัดให้สุกก่อนเด้อ เราก็ตำเครื่อง เราตำบักพริกกระเทียมแหละพี่น้องใส่นำกัน ให้ออกเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง รสชาติมันจั่งสิได้กลมกล่อมเนาะ มันจั่งสิบ่เลี่ยนเนาะ นี่ก็ใส่หอมใหญ่นำเด้อพี่น้อง เอาลงมาผัดให้มันสุกเด้อพี่น้อง เราผัดเครื่องให้สุกเรียบร้อยก่อน ปกติเราก็สิไปลวกเอา แต่ว่าทางเราก็สิผัดเอาเนาะพี่น้อง ใส่น้ำมันผัดน้อยน้อยผัดไปเรื่อยเรื่อยให้เขาเริ่มสุกเนาะ เราลองชิมเบิ่งว่า อ่า ฟักทองเราเริ่มแบบว่า เริ่มเนื้อมันยุ่ยแหน่จักหน่อย เราก็เริ่มค่อยเติมข้าวลงไปเด้อพี่น้อง ค่อยเอาข้าวลงไปผัดเนาะ ข้าวเราก็ปรุงรส บางทีก็ปรุงรสให้เรียบร้อยก่อน เราเอา ค่อยเอาลงไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าของน้องก็ปรุงรส อ่า เรียบร้อยแล้วล่ะ ค่อยเอามาลงในนี้มันจั่งว่าคนง่ายเนาะ คลุกเคล้าง่ายเนาะพี่น้อง เรามีผักหยังก็ใส่ใส่เข้าไปนั่นแหละพี่น้อง อยากกินแบบใดก็ใส่แบบนั้นแหละพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายกินง่ายง่ายเนาะพี่น้องเนาะ แบบบ่ต้องยุ่งยากเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ รสชาติมันก็อร่อยแหน่จักหน่อย เนื้อสัตว์มื้อนี้สิใช้เป็นปลากระป๋องผสมลงไปแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีเนื้อหมูก็ใส่เนื้อหมู มีเนื้อไก่ก็ใส่เนื้อไก่เนาะพี่น้อง มีเนื้อปลาก็ใส่เนื้อปลาลงไปผัดใส่นำกันเนาะพี่น้อง ให้มีเนื้อสัตว์แหน่จักหน่อยเนาะ มักจั่งใดก็ใส่จั่งซั้นล่ะ คันมักไข่ก็ใส่ไข่ลงไป แต่มื้อนี้น้องสิบ่ได้ใส่ไข่เนาะ แต่ว่าสีเหลืองสดใสจากฟักทองเราเด้อพี่น้อง บักอึเรานั่นล่ะ เอามาหั่นหั่นหั่นลูกเต๋าน้อยน้อยเนาะพี่น้อง คลุกเคล้าคนให้เข้ากันพี่น้อง ปรุงรสชาติเนาะ ชิมเบิ่งจักหน่อยว่าออกรสชาติเรา แต่ อ่า น้องอะมักรสชาติออกหวานนิดนิดเนาะพี่น้อง แต่อย่าใส่หลายเด้อน้ำตาล เพราะฟักทองเรามันมีความหวานอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว เวลาผัดใกล้สิสุกมันสิออกรสชาติหวานหวานแหน่จักหน่อย เฮ้ย อีกอย่างหอมใหญ่เราก็ออกหวานหวานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกให้หลานกิน แต่ว่าเฮ็ดให้เด็กน้อยอย่าใส่พริกหลายเด้อ มันสิเผ็ดโพดนะพี่น้อง เราก็เติมมะเขือเทศแหน่ แล้วก็ใส่กะหล่ำหั่นฝอยเด้อพี่น้อง ให้มีผักมีหญ้านำแหน่จักหน่อย คันสิผัดแต่แป้งแล้วก็บ่ไหวเนาะ คือว่าได้กินแต่แป้งหลาย เราใส่ผักลงไปมักแบบใดก็ใส่ตามนั้นแหละพี่น้อง บ่มีถูกมีผิดเด้อพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ในครัวเรามีหยังเราก็ใส่ตามที่เรามีแหละพี่น้อง ใส่ไปผัดให้มันสุก ให้ผักเรามันเริ่มยุบเริ่มแล้วพี่น้องจั่ง อ่า ลองชิมรสชาติเบิ่ง ออกหวานนิดนิดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีพริก อั่น บักพริกที่เราใส่แหน่ มันก็สิตัดเลี่ยนแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง อันนี้เจ้าของก็ผัดไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามที่ให้เห็นนี่ล่ะ ผัดให้มันสุกสุกเด้อพี่น้อง ข้าวเราจั่งสิบ่เกี่ยวปุดปัดปุดปัดเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยเรื่อย ลองชิมรสชาติเบิ่งเด้อว่ามักแบบใด มักเปรี้ยว มักหวาน มักเค็ม มักเผ็ดก็ใส่ตามใจชอบได้เลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยนะ เราก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง หน้าตาก็สิออกประมาณจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่หน้าตาเสร็จเรียบร้อย เราก็แต่งจานตักกินได้เลยพี่น้อง มักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นเด้อพี่น้อง บ่มีผิดมีถูกกับข้าวกับน้ำเราเนาะ อ่า จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อ จั่งใดก็ได้ ขอบคุณหลายหลายเด้อที่เสียเวลาเข้ามานั่งเบิ่งน้องเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อจ้า